พญางูใหญ่นาคราชองค์ดำหรือพญาสิริวรรณกาฬนาคราชแห่งวัดภูยอดรวย ชื่อของพญานาคองค์ดำขนาดใหญ่ตนนี้มีชื่อว่าพญาสิริวรรณกาฬนาคราช ที่มาของชื่อนี้มาจากการที่อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสแห่งรายการ The Ghost Secret อันโด่งดัง ได้เข้าไปทำภารกิจช่วยเหลือเคสของรายการ และอาจารย์โอเล่ยังได้ทำการสื่อจิตทำให้เราได้ทราบว่าพญานาคราชองค์ดำตนนี้มีพระนามว่าพญาสิริวรรณกาฬนาคราชนั่นเองค่ะ นอกจากท่านจะบอกพระนามของท่านแล้ว พญานาคองค์ดำตนนี้ยังบอกอีกว่า ท่านเป็นเผ่าพงศ์วงวานของพญาศรีสัตตนาคราช และยังเป็นเชื้อวงขององค์พญานิลกาฬนาคราชอีกด้วยค่ะ พญาสิริวรรณการท่านยังแนะนำต่ออีกว่า ถ้าอยากทราบเรื่องราวของเคสให้ไปที่วัดถ้ำวังผาพญานาคราช ที่นั่นจะมีองค์ปู่มุจลินนาคราชอยู่ ท่านจะช่วยคลี่คลายเรื่องราวของเคสนี้ได้ค่ะ สาเหตุที่ต้องสร้างพญานาคองค์ดำห้าเศียรหรือพญาสิริวรรณกาฬนาคราชนั้น พระอุทัยอุตตโม ซึ่งท่านมีศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดภูยอดรวย ท่านเล่าว่า มีโยมมาเที่ยวที่วัด ท่านเลยพาเดินชมวัดและพาไปที่ถ้ำรอด รวมถึงได้พาเดินลอดถ้ำด้วย ระหว่างในถ้ำได้มีโยมคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เป็นพญางูใหญ่ จะให้น้ำที่นี่ใช้ ให้พากันมาสร้างฝายให้วัด เนื่องจากว่าวัดภูยอดรวยแห่งนี้ขาดน้ำ และวัดนั้นต้องจำเป็นที่จะใช้อุปโภคบริโภค และให้สัตว์ป่าได้ดื่ม รวมถึงใช้ดับไฟป่าเกือบทุกปี และหลังจากนั้นได้มีการบอกบุญกันไปเรื่อยๆ จนมีการเริ่มสร้างฝายให้วัด จนฝายแล้วเสร็จ และหลังจากฝายเสร็จประมาณหนึ่งเดือน ศิษย์พระอาจารย์ได้ฝันว่าจะมีผู้ให้ทรัพย์ ซึ่งหมายถึงบารมี ความเจริญ ความพัฒนา ฝันอยู่อย่างนี้สามคืนซ้อน แต่เงื่อนไขนั่นก็คือต้องสร้างร่างให้พญางูใหญ่ ซึ่งเรื่องเล่านี้อ้างอิงมาจากพระอุทัยอุตตโมท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดภูยอดรวยค่ะ